ไผ เอา <laughs> โมจิว่าซั่น ขนมห้วยอย่าว่าดอก นั่น เริ่มต้นก็เออแล้วนั่น <laughs> เล่นเกมเนี่ยจังได้หมู่ว่าออกเกม <laughs> ทำได้ไง เอาอะ
ปาระเบิดเดือดเดือด
กูเนี่ยจะตายเดี๋ยวบัด
โอ้
มาหมดเลยมันมาหมดเลย มันมาหนีเบิดเลย
เรามาชุบกันอยู่ในบ้าน
บ้านหลังใด
นั่นเรา ตาย ตาย
บ่ไอ้บ่ให้ อาจจะเป็น MVP
เดี๋ยว ตาเนี่ยตาหนา
เสียงยังวะเฮ้ยจำไว้วะอาตายก่อนเองเนาะข้าสนายกิรวดดึกเอาไอ้ที่ไปสูบได้ตีเบิ่งสถานเอาก่อนดูห่วย ห่วย มาตั้งว่าบอกหลายตัวใช่ไอ้ไปชุบบ่นี่เมีย
เรียนกาย
เรียนกายพนามยังนี่ดึกระเบิดไปใส่เขาตัวเดียวเรียนมาสามตัวอีนี่ก็เรียนนี้แต่ตัวสิตายยังรอมันดึงลงรากมะม่วงอ่ะรอมันไปฝังเราลงรากมะม่วงอ่ะให้ไปคุยกับรากมะม่วง มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านอยู่
บ้านใหญ่ว่าสั่นว่าเพีย บ้านสองสั่น เทิงเทิง เอากูแม่เอากูแม่ เอากูแม่ยี่บ่ได้เลยไอ้ ไอ้
แต่ข่อยได้บอก
ไอ้ไอ้ไอ้ เคยตอนนี้เคย แฟนไปเถอะตอนนี้ต้องขา MVP ข้าต้องเป็น MVP อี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 ยังมันนี่ ตอนนี้เราแต่ หัวปุ๊บกินว่าปั๊บ กูเสียไปวะกูเสียความไปวะ โอ้ยขมคอเลย เออ เออ ยังดีกันวะ เอาเว้ย ใจเย็นให้ขามเนี่ย ขอขามเนี่ย เอ
จีบวกได้ป้วนจีบวกได้
อ เออ สวัสดีครับสวัสดีทุกพี่ เศร้าละเศร้าละมามา อย่าว่า ไปยืงหยังมานี่สู โมจิบ่ถือกินน้ำเฮา ไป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 บุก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 โอ้หมูคือว่า <laughs> หมูถอยหลังเอง เออย่าฟ้าวโอ้ว้าว จะมายิงไวแท้ล่ะ
แบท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 ไอ้แบงแบท
เอาก็ซาตัวไม่ได้ซา กลัวกูตายแท้ ปืนแต่แต่ ปืนแต่แต่แต่ เออกูแตกซะเนาะเข่าเถาะเข่าเถาะมันอยู่ในนี่ มันอยู่ข้างบ้านนี่ไหม ปืนแต่แต่กู ช่องควง เมาซ่องไหมอ่ะคืออยู่เบอร์หนึ่ง เฮ้ย อ้าว
First blood.
ซ้ำไหมดู
ตีซ้ำ
ซ้ำเศร้าซ้ำเศร้าซ้ำบ้ายก็ได้ เอ้าเฮีย เฮียเอ้ย โอ้เพียแล้วตอนนี้ยังไงกับบ้าสูดอก บ้าสูบ้าสูบ้าสูตานี่บ้าสู1 1 2ไปแล้วไม่ไหวหรอกนี่กูว่าแล้วตัว 3-1อีกแล้ว <laughs> ปากบ่ออกเลย ปืนหยังดีปะ มันสะโขบไม่หยังไงบ่เปลี่ยน
โดนเรียกมันสิ
ไอ้ยิ่งมันสิล่มตายเลย เมียงเอ้ยไม่เป็นไรเลย
โอ้
นี่ใช่ปะ เชี่ยกูยังตายแล้วไม่เอากูบัด ใส่มันจะใส่ มันจะใส่มันจะใส่
อยู่กันสามคนมันสิ
มันจะใส่มันจะใส่ มากูจะทางนี้ เมียงเลยบ่หลอกเปล่าเลย เออกูแตก <laughs> ปืนชาร์จบ่มีกันมีปืนชาร์จได้ นำแล้ว ปืนฮานี่ดังแตดไก่ยังว่าสีโคบป่วย
เอากระเจ้ามันขึ้น
บ่ต้องบ่
เป็นเบิ่งนี่
เศร้าบ่ บ่ต้องเอาบ่อ่าล่ะบ่เฮ็ดได้
นี่ นี่ก็สโคปนี่มันสิสายเห็นเนาะ
บ่
ยางสาย
เดี๋ยวเตะ มันออกมาแน่มาเร็วเตะลูก เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เจ๋ว่ามันตัวดี <laughs> ตัวเลยเมื่อกี้นะ เอาแสงมาเหียด <laughs> มาบุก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 
แบ่งมาบังไปเลยบ่เห็นศัตรู
โอ้ยเสียเตะเถอะ ติดระเบิดบนนี้ทั้งนี้ บ่มีระเบิดหรอกติดน่ะ มันอยู่ไหนกันนะ โอ้เวียงอยู่ทางหลังโอ้โหอยู่ทางนี้มาซอยเนี่ยมาซอยเนี่ยมาซอยเนี่ยกูเออจัดตอนนี้ กูเออเลย ซอยเนี่ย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  อ๋อมีแต่ทีมเขาเต็ม โมจิโมจิซอยค่อย ชุบชุบชุบ โอ้ย สู โอ้ยเสียยังกะเฮ็ดนั่นกูว่าแล้ว สู้ควาย อ้าวกูตายซ้ำ เอาลงไปเออเท่านั้นล่ะชนะ เอ้ยไอเป็นแต่ <laughs> ขันว่าตายจะได้ไล่ตัวกันนี่ว่าซั่นโอ้ยเสียดายตานั่นเนาะบ่มีปืนซัด ลุงสิกูซื้อปืนซัด เย้ มากับเต้แรงแดงมัน เฮ้ damage เออ damage เกินอาจักนิดนิดเดียวนึง <laughs>